และด้วยบริเวณที่กว้างขวางน้ำที่เชี่ยวแรงมาก การเข้าส่งอาหารเป็นไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งจนถึงขณะนี้เกือบจะเรียกได้ว่ายังเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำหาดใหญ่ในนะครับเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นรถไปค้างอยู่บนกลางสะพานนะฮะ
รางรถไฟค่ะ
สะพานอะไร นี่นี่คือคลองอู่ตะเภานะครับท่านผู้ชมครับ มันลามออกมาจนไม่เห็นแนวคลองแล้ว ท่านผู้ชมครับ ที่เห็นเป็นแนวต้นไม้เวิ้งว้างเนี่ยนะคือคลองอู่ตะเภาซึ่งขณะนี้ ดูไม่ออกแล้วว่าเป็นคลองนะครับเพราะแผ่น้ำออกมา นี่ก็โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย และนี่คือหาดใหญ่ในทั้งหมดนะครับ
หาดใหญ่สมบูรณ์ปัญญามันเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
จะเห็นว่า สะพานตรงหาดใหญ่ในเนี่ยจะมีรถติดอยู่กลางสะพานเนี่ยนะ เราสังเกตอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ยังไม่มีการช่วยเหลือ เข้าไปในเมืองหาดใหญ่ณเวลานี้นะครับ เรายังไม่เห็นการพยายามจะเข้าไปเพื่อส่งข้าวส่งน้ำได้ในขณะนี้ ขณะที่หาดใหญ่เป็นอัมพาตอย่างสิ้นเชิงครับ ท่านผู้ชมครับปัญหาอีกสองข้อของคนที่ติดอยู่ในหาดใหญ่วันนี้หลายหมื่นคน นอกจากเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มแล้ว ก็คือการติดต่อสื่อสารนะครับขณะนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก และที่สำคัญก็คือคืนนี้ ยังจะเป็นอีกคืนหนึ่งนะครับที่ไฟที่หาดใหญ่ทั้งเมือง จะดับนะฮะ เพราะฉะนั้นหาดใหญ่คืนนี้อยู่กลางน้ำแบบนี้จะอยู่ท่ามกลางความมืด ถ้าใครสามารถส่งข่าวไปถึงผู้ที่ติดอยู่ในหาดใหญ่ได้ ขอให้ส่งข่าวนะครับว่าขอให้อยู่ในที่ปลอดภัย ช่วยเหลือตัวเองก่อน หาอะไรพอประทังหิวไปก่อนนะฮะ การเข้าไปช่วยเหลือต้องยอมรับนะว่าเจ้าหน้าที่กำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะเข้าไป ช่วยเหลือ ผมได้รับทราบล่าสุดนะฮะว่าค่ำวันนี้ เอ ไอ เอส จะนำรถ เพื่อนำระบบมาติดตั้งทดแทนระบบที่เสียหายไปเนี่ยนะครับ เพื่อให้การติดต่อสื่อสารกลับมาได้ในระดับหนึ่ง ก็จะเห็นเพียงถนนเส้นที่ออกนอกเมืองหาดใหญ่เท่านั้นเองนะฮะที่รถลายยังสามารถวิ่งได้ ท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเดินทางมาถึงที่หาดใหญ่ ทันทีที่ลงเครื่องท่านก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เข้าไปในพื้นที่ทันทีนะครับ นายกรัฐมนตรีซึ่งไปลงที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ เข้าไปตรวจสภาพที่นั่นเนี่ยนะ รับฟังสรุปจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ขณะนี้ล่าสุดนั้นมีคนไข้ห้าร้อยกับห้ารายติดอยู่ในโรงพยาบาล มีผู้ป่วยหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจสิบหกราย ปัญหาใหญ่อย่างที่เราคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่เมื่อเช้านี้ครับก็คือ เมื่อเช้านี้เครื่องปั่นไฟยังทำงานได้แต่ว่าหลังจากน้ำท่วมหนักเพราะไม่ลดระดับลงเลยมีแต่สูงขึ้นทำให้ไฟที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยดับนะฮะ ขณะนี้ใช้เครื่องปั่นไฟที่ยังพอใช้ได้อยู่ ที่สำคัญก็คือไม่มีอาหาร นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ย้ายผู้ป่วยก่อนที่จะมีพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะฮะซึ่งคาดว่าจะอีกไม่กี่วันข้างหน้า เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้ขึ้นรถ อี เอ็ม ซี ตรวจน้ำท่วมตัวเมืองหาดใหญ่ในจุดที่พอจะเข้าไปได้นะครับ หาดใหญ่ทั้งเมืองซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญที่สุดของภาคใต้ตอนล่างขณะนี้เป็นเมืองบาดาล นอกจากนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ภาคใต้ตอนล่างนะครับถ้าจะลงไปที่ยะลาปัตตานี ถนนสายเอเชีย หน้า มหาลัยหาดใหญ่ตอนนี้เนี่ยนะน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร ระยะทางมากกว่าหนึ่งกิโล ขณะนี้เนี่ยแม้กระทั่งรถเทรลเลอร์ยังต้องจอดติดรอนะฮะไม่สามารถผ่านได้เท่ากับว่า เส้นทางสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นถูกตัดขาดอีกเส้นทางหนึ่ง ล่าสุดเนี่ยนะครับเห็นว่ากำลังตรวจสอบการใช้เส้นทางสายเก่าเพื่อลงสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถนนเพชรเกษมซึ่งตัดเข้าตัวเมืองหาดใหญ่นั้นท่วมทั้งเส้นนะครับ จนถึงแยกคอหงหน้าค่ายเสนานรงค์ ท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะฮะขณะนี้เนี่ยมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนและเป็นศูนย์อพยพอยู่ที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มอหาดใหญ่เนี่ยนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง ผมกับคณะของกองทัพเรือ จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เข้าไปอยู่ในจุดนั้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามดูลู่ทางว่ามันพอจะเข้าไป ดูสถานการณ์หรือช่วยเหลือประชาชนที่ขณะนี้มีทั้งคนเจ็บคนป่วยรวมถึงคนชรา ได้ขนาดไหนยังไงนะตอนนี้ที่มอหาดใหญ่นั้นจะเป็นศูนย์ที่กองทัพเรือเข้าไปตั้งร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขด้วยเดี๋ยวผมกับทีมงานจะเข้าไปดูนะฮะ รวมถึงกรุณาคุณกรุณาบัวคำศรีซึ่งติดอยู่ที่กลางเมืองอยู่ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าจะฝ่าเข้าไปได้ขนาดไหนยังไงครับ ท่านผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องยืนยันนะฮะว่าทุกฝ่ายระดมกำลังมาที่นี่แล้วนะครับ พยายามที่จะหาทางเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าน้ำเชี่ยวแรงและขณะนี้เนี่ยกำลังจะมืด เพราะฉะนั้นความช่วยเหลือที่ขอมายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะขอให้อยู่ในที่ปลอดภัยก่อนมีสติ เพื่อจะผ่านคืนนี้ไปให้ได้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นน้ำในคลองอู่ตะเภานี่ไหมฮะ มันข้ามถนนมาถึงตรงนี้ที่เห็นนี่คือถนนนะฮะ เห็นเสาไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมฮะ ความรุนแรงของมันเนี่ยเมื่อเช้านี้ มีวัวตัวหนึ่งเนี่ยลอยตามน้ำมา ชาวบ้านต้องช่วยชีวิต ขณะนี้วัวตัวนี้ปลอดภัยอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ วัวสีขาวตัวนี้ปลอดภัยแล้วนะฮะ เอาละครับผมกับทีมงานครอบครัวข่าวจะปักหลักอยู่ที่หาดใหญ่ และพยายามจะรายงานสถานการณ์เข้าไปให้มากที่สุดครับ นี่คือเจาะข่าวเด่นวันนี้สวัสดีครับ